อันนี้เป็นเรื่องของกรอบอ้างอิงเฉื่อยนะหรือ inertial frame of reference ก็เพราะว่าเวลาเราจะตั้งสมการหรือจะระบุข้อมูลใดๆเนี่ยเราก็ควรจะมี frame of reference ก็คือควรจะมีกรอบอ้างอิงด้วย ไม่งั้นเราจะงง อย่างเช่น ถ้าเรามาดูรูปนี้ จะเห็นว่า ถ้าเราหาความเร็วของ A เนี่ย โดยที่รถ A เนี่ยอยู่บนรถไฟ จะเห็นว่าถ้าเราถามนาย C เนี่ย นาย C ก็จะบอกว่านาย A เนี่ยมีความเร็ว V เพราะว่ารถไฟมันเคลื่อนที่ แต่ถ้าเราไปถามนาย B นาย B เขาก็จะบอกว่าความเร็วของนาย A เนี่ยเป็นศูนย์ เพราะว่านาย B ก็อยู่บนรถไฟเคลื่อนที่ไปพร้อมกับนาย A เห็นว่านั้นความเร็วของนาย A เนี่ยขึ้นอยู่ว่านาย B มองมาหรือนาย C มองมา ฉะนั้นเราต้องระบุกรอบอ้างอิงให้แน่ชัด จะได้เข้าใจกัน โอเค ซึ่งกรอบอ้างอิงเนี่ยมันสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือกรอบอ้างอิงแบบกรอบอ้างอิงเฉื่อยก็คือ inertial frame of reference ซึ่ง inertial frame of reference เนี่ยก็หมายถึงว่ากรอบอ้างอิงเนี้ยมีความเร็วคงที่ ซึ่งความเร็วคงที่เนี่ยหมายความว่าถ้ากรอบอ้างอิงนั้นไม่มีความเร็วเลย ก็คือมีความเร็วคงที่เป็นศูนย์นั่นเองนั้น กรอบอ้างอิงที่มีความเร็วคงที่หรือมีความเร็วคงที่เป็นความเร็วเป็นศูนย์นั้นก็คือ inertial frame of reference ซึ่งกรอบอ้างอิงเนี้ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ซึ่งกฎของนิวตันเนี่ยจะเป็นจริง จะได้ใช้ได้อยู่กับเฉพาะกรอบอ้างอิงเฉื่อยโอเคอีกแบบหนึ่งของกรอบอ้างอิงเนี่ยก็คือกรอบอ้างอิงไม่เฉื่อยก็คือ non inertial frame of reference ซึ่งถ้ากรอบอ้างอิงแบบไม่เฉื่อยเนี้ยมันจะมีการเคลื่อนที่กรอบอ้างอิงเนี้ยมันจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งเทียบกับ inertial frame ซึ่งกฎของนิวตันเนี่ยจะไม่เป็นจริง ถ้ามันจะใช้กับ non inertial frame of reference ไม่ได้นะกฎของนิวตันเนี่ยจะใช้ได้ เช่นกฎข้อที่ 1 หรืออะไรแบบนี้จะใช้ได้กับ inertial frame of reference ก็คือในกรอบอ้างอิงเฉื่อยโอเค ก็จะง่ายๆว่ากรอบอ้างอิงหนึ่ง ไม่มีความเร่ง อีกกรอบอ้างอิงหนึ่งมีความเร่งแบบนี้ ก็ได้ครับ ซึ่ง คำถามก็คือว่าแล้วโลกของเราเนี่ย เป็น กรอบอ้างอิงเฉื่อยหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่า โลกของเราเนี่ยมันหมุนรอบตัวเองมันจะมี frictionless force ด้วย แต่ว่า ผลมันมีน้อยมากเราเลย เวลาคำนวณเนี่ยเราก็เลยถือว่าให้โลกเนี่ยจะมองเป็นกรอบอ้างอิง เฉื่อยก็ได้ ไม่งั้น ถ้าเราบอกว่ารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 50 เมตร 25 เมตรต่อวินาที อย่างเงี้ย เพราะว่าเราใช้กรอบอ้างอิงเฉื่อยเมื่อเทียบกับโลก แต่จริงๆเราจะเห็นว่า โลกเนี้ยมันก็หมุนรอบตัวเองด้วย แล้วโลกมันก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย แล้ว กาแล็กซี่เนี่ยมันก็เคลื่อนที่ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นจริงๆ จริงๆแล้วการที่โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยมันทำให้มันไม่ได้เป็นกรอบอ้างอิงเฉื่อยแต่ว่าเพื่อความสะดวกหรือว่า เพื่อประมาณคร่าวๆเนี่ยเราก็ให้มองว่าโลกเนี่ยเป็น inertial frame of reference ด้วยก็ได้ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับเรื่องของ กรอบอ้างอิงเฉื่อยครับ